ตกใจเหมือนกันครับ วันดีคืนดี ทำวิดีโออยู่ดีๆ นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ วิดีโอผมไม่สามารถสร้างรายได้ครับนะฮะ หลายพันคลิปแต่ก่อนมีรายได้นะครับ จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีรายได้ครับ เขาบอกว่าไงฮะ เขาบอกว่าแต่ก่อนมันสร้างรายได้ได้นะฮะ มีรายได้ด้วยนะ เขาบอกว่าไม่สร้างรายได้นะครับ ในการสร้างรายได้จากวิดีโอคุณจะต้องมีบัญชี AdSense นะครับ โปรดไปที่ YouTube บนคอมพิวเตอร์สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ผมเคยทำไปแล้วนะครับ AdSense อะไรเนี่ย กรอกบัญชีอะไรทุกอย่างเนี่ย แต่นะครับ ผมก็ทิ้งไปแล้วเอกสารนั้นครับ ผมทิ้งไปแล้วนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะกรอกอะไรอีกนะครับ มึนตึ๊บเลยตอนนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เราก็ทำวิดีโอของเราต่อไปนะครับ ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรมากมาย เราก็ไม่ได้หวังจะรวยจาก YouTube นะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าวันหนึ่งมาปิดสร้างรายได้ของเรา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมก็รอจะเข้าไปดูคอมพิวเตอร์ก็เข้าไม่ได้นะฮะ การทำอะไรก็แล้วแต่มันมีอุปสรรคเสมอนะ ผมก็เบื่อหน่าย ผมก็อัดคลิปลงนะครับ